ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม New Honda HR-V นี่คือ HR-V Minor Change นะครับ ก็ปรับมาแบบไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะฮะ ปรับหมดเลยทั้งในเรื่องของหน้าตาอุปกรณ์ รวมถึงฟีเจอร์ฟังก์ชัน แล้วก็ราคาด้วยนะครับ มีการปรับแต่ไปในแนวทางที่ ก็สู้อะครับนะฮะก็ปรับลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาชมนะทั้งรุ่น Top RS และรุ่น EL ที่ผมเคยบอกไว้ว่า EL จริงเนี่ย ของเดิมอีกนิดนึง แบบจะน่าใช้แบบว่าน่าใช้กว่าตัวท็อปอีกนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะอธิบายด้วยนะใครที่อยากดูเรื่องการขับขี่อดใจรอไม่ไหว search ดูได้เลยนะครับรีวิวลองขับ HR-V ใน DriveAutoBlog เคยขับไปแล้ว แต่เดี๋ยวตัวใหม่ ถ้าได้รถมาก็จะขับอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เท่าที่ได้พูดคุยนะครับ ไม่มีการปรับในเรื่องของเครื่องยนต์และช่วงล่างนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ มาดูเรื่องของหน้าตากันก่อนนะฮะใหม่แค่ไหนก็คือหน้าใหม่ทั้งหมด ชายล่างเนี่ยเหมือนเดิม แต่ด้านหน้าชิ้นนี้นะครับกันชนด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ มันเหลี่ยมกว่าเดิม นะฮะนี่ตัวนี้ เหลี่ยมจัดว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ detail ของ grille นะครับให้มัน RS นะมันก็ต้องแบบเป็นโครม แล้วก็สปอร์ตแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับก็เกรด RS หลังคาเป็นกระจก จริง ๆ มันไม่ใช่ two-tone อะไร two-tone แยกง่ายๆ ก็คือเสาเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้วยนะครับ two-tone จะเลือกได้ก็คือแดงดำกับสีใหม่นะครับที่เรียกว่าสีกากีแซนมุกเนี่ยมันจะเป็นสี two-tone ได้นะครับก็สวยดีเดี๋ยวพาชมนะวันนี้มีมาด้วย แล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันในชุดโคมไฟนะครับเพราะว่าโคมไฟใหม่ มันจะมี cornering light cornering light เนี่ยมันเป็นสเปคญี่ปุ่นและยุโรปนะครับพวกรถนำเข้ารถแพงๆเขาจะมีเวลาคุณหมุนนะครับหรือเปิดไฟเลี้ยวมันจะติดอัตโนมัติ ไม่เปิดไฟเลี้ยวมันก็ติด ถ้าองศามันถึง นะครับประโยชน์ของมันก็คือบ้านเมืองที่ถนนแคบๆนะครับมันจะส่องไปที่กำแพงหรือไหล่ทางก่อนจะเลี้ยวบางทีมันมี เรียกอะไรนะมิเตอร์น้ำนู่นนี่นั่นมันจะเหยียบได้ แล้วเวลาที่คุณหักพวงมาลัยกลับไปตรงสักพักเดี๋ยวมันจะดับเอง นะครับเนี่ยตัวนี้คือไฟเป็น Active Cornering Light นะฮะและยิ่งเป็นตัว RS เนี่ยจริงๆพวงมาลัยไฟฟ้าที่เป็น EPS ของเขาอะมาพร้อมมอเตอร์ VGR เหมือนในตัว CRV และ Accord ด้วย ซึ่งวงเลี้ยวมันจะแคบกว่ารุ่น EL และตัว E นะครับ แล้วก็ตัว Cornering Light เนี่ยก็สัมพันธ์กับ องศาวงเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยนะครับ โดยเฉพาะตัว RS พวงมาลัยของเขาเนี่ยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS มาพร้อมมอเตอร์ VGR เหมือนใน Accord แล้วก็ CRV ด้วย มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการปรับอัตราทดของพวงมาลัยทำให้ รอบการหมุน Lock to Lock มันน้อยกว่าเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยปกติถ้าเป็น HR-V รุ่น EL และตัว E นะฮะ Lock to Lock ประมาณ ก็ไม่ถึง 3 รอบ แต่ถ้าเป็นตัวท็อป RS นะครับที่มีมอเตอร์ VGR ที่พวงมาลัย EPS เนี่ยหมุนสุดนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยเหลือ 2.4 รอบนะครับเยอะไหม 2.4 กับ 2.7 นะครับก็ทำให้มันขับคล่องตัวอย่างที่บอกครับ นี่คือ โคมไฟแล้วก็พวงมาลัยสเปคของญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนะครับ ที่อยู่ในตัว RS นะของเดิมอ่ะมันมีแค่มอเตอร์ VGR คราวนี้ได้ Cornering Light แล้วนะครับ อ่ะมาด้านข้างก็พาชมล้อเลย ล้อลายเดิม แต่เปลี่ยนวิธีปัดเงาตัวนี้ก็เหมือนดอกซากุระไหม เนี่ยปัดด้านนอกแล้วก็ทำสีดำด้านใน ยางเป็นยาง crossover นะครับ ใช้ได้เลย เฉพาะตัวท็อปจะได้ล้อ 18 แล้วยางเกรดเนี่ยเป็นยางสำหรับรถ เรียกว่า crossover นะครับ ก็จะมีเรื่องของ หน้าสัมผัสที่มันเต็มสเปคนะ แล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับ ฉะนั้นล้อ 18 ของเขายางให้มาหน้ากว้างเนี่ย ก็ พอ compound ก็คือสูตรเนื้อยางมันแพงกว่าเนี่ย มันก็ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วมันก็ยังได้อัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีด้วยนะครับ รถคันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จุดขายเลยคือความแรงและประหยัดน้ำมันนะฮะ จุดขายของ HR-V และอีกเรื่องหนึ่งช่วงล่างนะครับ เราเคยขับกันไปแล้วนะครับ ช่วงล่างก็ดีสำหรับรุ่นนี้ ยาง 225 50 18 ใช้ได้ครับ ground clearance สูงแต่ ไม่โยนนี่คือจุดขายเลยของ HR-V Gen นี้ที่เขาปรับตั้งแต่ตอนเปิดตัว เพราะว่าของเก่าไอตัว HR-V เล็กเดิมอะที่ทำมาจากแจ๊สอะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะแบบบ่นอะเวลาเดินทางไกลมันโยนมันเวียนหัว ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ LED นะฮะยาวเลยนะครับ เฮ้อนี่ไฟท้ายใหม่ นี่ฮะ ดูกันชัดๆ และเป็น LED ด้วย นะครับ โคมเป็นรมดำแบบ smoke จริงมีระบบนี้ด้วยนะ เตะเปิดถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัว เนี่ยมันจะต้องแบบ นี่ กำลังจะอธิบายว่าก็ง่ายดี ฉากกั้นตรงนี้มีเฉพาะตัวท็อปนะครับ รุ่น EL อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชมของค่อนข้างน่าใช้ แต่ มันจะต้องแปลงใส่ไหม ก็ไม่ต้องนะครับ แค่เปลี่ยน เบิกเปลี่ยนเนี่ย กาบข้างชิ้นนี้ก็สามารถใส่ฉากได้เช่นกัน นี่มาดูความอเนกประสงค์นะครับ เบาะมันนอกจากพับลงมาได้แล้วนะ ก็ปกติเนาะพับ เฮ้ยแบนราบด้วยเหรอ ต่อเนื่องเลย นะฮะแบนราบ มันพับแบบแบนราบได้แล้วใช่ไหม เนี่ย ปึ๊บ มันยังสามารถ ไปทางสูงได้ด้วย แล้วก็ล็อกด้วยแบบนี้ ทีนี้ก็แล้วแต่ละ คุณลองจินตนาการดูนะครับว่า คุณจะใส่ของใส่อะไร นึกออกไหม แบบนี้ก็ได้ด้วย ภายในครับนี่นวัตกรรมชัดๆที่เขาบอกว่า ช่องถาดเก็บของมันก็เป็นช่องนะครับแล้วเขาก็ มีแผ่นพลาสติกนะไว้รองกันรอยมันก็สไลด์ไม่ได้นะครับแต่มันก็เป็นช่องแบบคิดได้ไงเนาะ แล้วมันก็แยกกับ ที่วางมือถือที่เป็น wireless charger ข้างล่างด้วยนะครับปกติเราขึ้นรถมาเป็นไงฮะมนุษย์เรา ตรงนี้มีแก้วางแล้วใช่ไหมครับ กุญแจแล้วก็วางอ้าวทีนี้จะวางจะชาร์จมือถือเห็นมันชาร์จได้ก็อยากจะชาร์จนี่เขาเพิ่มตรงนี้มา เฮ้ย หรือใช้ wireless charger ไปแล้วอีกเครื่องนึงวางตรงนี้แล้วก็สาย มาจิ้มตรง USB นะครับตรงนี้เป็น Type C แต่ถ้าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะฮะเดี๋ยวลองดูคือจริงๆจะเชื่อมด้วย Type A ก็ได้แต่จอตัวใหม่เนี่ยจอ 8 นิ้วแบบ floating รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบ wireless ไร้สายอยู่แล้ว นะครับคือหน้าจอเนี่ยที่เห็นตอนนี้นะครับ เขาเขียน interface เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นทีมไทยทำก็เก่งนะครับ นะใช้งานง่ายๆ ฟอนต์ง่ายๆแต่ที่เราเห็นในสื่อโฆษณาเขาที่มันเป็นไอคอน แอปพลิเคชันสวยๆเนี่ยก็คือพอเราเชื่อมต่อมือถือเนี่ยเดี๋ยวมันจะสวยเลย นะจอใหม่ ของเดิมเป็นแบบเตาติ้งก็เลิกไปก็ดี <laughs> แซวๆกันไปนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกนะครับในตัวท็อปเนี่ยมี Drive Mode นะเบรกมือไฟฟ้าตัวเบรกโฮแล้วก็ Hill Descent Control มีครบอยู่แล้วนะครับชะลอความเร็วขณะลงทางลาด สำคัญ ความครบความอเนกประสงค์เนี่ยเห็นไหมครับชุดเกียร์มีเกียร์ B มาให้ด้วย เกียร์ B จะมีการหน่วงเป็นเบรกแต่สำหรับ HR-V เนี่ย มี deceleration paddle นะตัวเนี้ย จะเรียก paddle shift ก็ได้แล้วแต่นะครับมันไม่ใช่รถชิปเกียร์ มันจะเพิ่มแรงหน่วง เอาไว้ใช้ ขับในลักษณะเหมือนแบบ one pedal ก็คือขับแบบคันเร่งอย่างเดียวนะบนทางลาบนะครับมันจะมีแรงหน่วงเยอะ ถ้าเราขับคนเดียวก็เล่นได้ ถ้าคนเดียวมันไม่เวียนหัว แต่ประโยชน์ของมันจริงๆเนี่ยเวลาลงดอย มาเร็วๆ คุณกดเลยปังๆนะฮะพร้อมกับใช้เบรกด้วยนะครับนะมันจะด่วนกว่าคุณเปลี่ยนเกียร์ไปเกียร์ B นะเพื่อความปลอดภัยนะครับรถจะได้ไม่พุ่งลงเขาลงดอย เพราะว่าน้ำหนักก็ตันกว่านะสำหรับ HR-V eHEV นอกนั้น RS เข้าครบอยู่แล้วแหละเนี่ยไฟแต่งหน้าก็มี แบบนี้ จะเป็นหลอดสีส้มอยู่ แล้วก็นี่หลังคา moonroof มีฉากให้เลื่อนปิด หนักๆฝืดๆเดี๋ยวนี้ดีครับ ทนส่วนข้างหลังก็เป็น panoramic เนาะ2ตอน ตรงนี้มีคานนะครับ ไฟพวกนี้สัมผัสหมดนะ เป็นระบบสัมผัสสำหรับด้านหลัง เนี่ยก็จะมีฉากบังแดด นะครับ เนี่ยสามารถถอดออกได้สวิตช์อยู่ข้างหลัง ถอดออกเก็บได้ แล้วก็เขา มีสารโลอีเคลือบกันแดดอยู่แล้วสำหรับหลังคาของ Honda HR-V นะครับ คำว่าเคลือบกันแดดกัน IR อินฟราเรดกรองแสงด้วยเนี่ย ก็เทียบเท่าฟิล์ม เบอร์ 60 นะฮะฟิล์ม 60 ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่จ้ามาก นอกนั้นอะไรก็มีเรื่องของ ช่องแอร์แอร์หลังมีอยู่แล้วนี่กล่องเก็บของเบาะนั่งใหม่ เบาะนั่งใหม่นะครับ ทรงไม่เหมือนเดิมนะ หัวหมอน ของเดิมดูหรูตัวนี้ดูสปอร์ตนะครับบางคนบอกว่าลดต้นทุนหรือเปล่า ก็มีเนี่ยปั๊ม RS มาของเดิมไม่มีเปลี่ยนตำแหน่งในการ ปักพวกด้ายสีแดงนะครับ RS เนี่ยที่ปั๊มตรงนี้มีเฉพาะตัวใหม่นะครับแบ็กรอบคัน เบาะนั่งก็ โอเค นะฮะ ของเดิมก็ คล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้ออกแนวสปอร์ตของเดิมจะแนวหรู เบาะปรับไฟฟ้าก็ฝั่งเดียว รอบนี้ดีนะ ตัวเบาะไฟฟ้าไหลลงไปที่ตัว EL ด้วยนะครับ ที่อยากจะให้ดูเนี่ยที่มานั่งหลังพวงมาลัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากให้ดูที่มาตรวัดเรือนไมล์ มาตรวัดเรือนไมล์เนี่ยฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นเข็มแบบอนาล็อก แต่ก็ให้สีสวยงามด้านซ้ายเป็นดิจิตอลนะครับ รอบนี้ เพิ่มการแสดงผล ไฟเบรกมาให้ นะครับ คือนอกจากจะมี กราฟิกรูปรถ HR-V แล้วพอเหยียบเบรก ไฟติด นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้งานในส่วนของ Adaptive Cruise Control เราก็จะรู้ด้วย เวลาที่รถคันหน้าลดความเร็วแบบฉุกเฉินนะ แล้วเราเนี่ยเซต Adaptive Cruise Control อยู่ รถมันจะเบรกให้ แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเร็วๆอ่ะเราก็มั่นใจว่าไฟเบรกมันติด เพราะว่ามันใช้เซ็นเซอร์แรง G ในการสั่งให้ไฟเบรกติด โดยที่เราไม่ได้เหยียบเอง ทันไหมครับ คือรถมันเบรกเอง เราจะไม่มั่นใจเวลาที่เราวิ่งไม่เร็ว เช่น ขับตามคันหน้าที่สักความเร็ว 60 มันไม่เร็วมากเนาะ พอรถมันเบรกอัตโนมัติจาก Adaptive Cruise Control เพราะมันมีกล้องอยู่นะครับ มันจับรถคันหน้าไว้ เรากลัวว่าคันหลังจะไม่รู้ว่าตอนนี้เบรก เพราะเราไม่ได้เบรก รถมันเบรกเอง เราดูตรงนี้ได้เนี่ย ตรงนี้โชว์ไว้เลย ว่าไฟเบรกติด เราจะสบายใจขึ้น แต่บางคนถ้าเกิดมีประสบการณ์เนี่ย สมมติคันหน้าเบรกฉุกเฉินแล้วรถเราเบรกกดนี่เลย กดบอกคันข้างหลัง แต่สำหรับคนที่มือเป็นระวิงเลยอะไรก็ไม่ทันหาไม่เจอนะฮะท่องไว้แล้วอยู่นี้ แต่เวลาฉุกเฉินขึ้นมาจะกดก็ไม่ทัน ก็เหลือบมามองนะครับว่าไฟเบรกมาติดหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดมาเร็วแบบ 80 100 แล้วมันเบรกฉุกเฉินเนี่ย ไฟ ESS เนี่ย ไฟเป็น Emergency มันจะติดด้วยนะครับ มันจะกระพริบคู่ แต่อันนี้อธิบายถึงเวลามันคานต่ำๆเนี่ยปกติคนจะกลัวมากแม้แต่พวกผมเองก็จะเช็คกันตลอดเวลาว่าบางครั้งนะครับ รถบางรุ่นไฟไม่ติด ตรงนี้ก็แอบหวาดเสียว จะโดนรถหลังทิ่มเอาได้นะครับตอนนี้มีฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามา นี่ฮะมาตรวัดเดินไมล์เขาเป็นแบบนี้ ดิจิตอลผสมอนาล็อกนี่เมื่อกี้กดให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ Air Auto การแสดงผลก็ Honda นี่ easy to use ครับ เข้าใจง่ายๆ แค่นี้พอไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรกันเยอะ ตัวท็อปเครื่องเสียงลำโพงเขาก็จะเยอะกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ 6 ตัวเรื่องของการใช้งานการขับขี่เดี๋ยวติดไว้ก่อน วันนี้ก็ให้ดูนะครับเนี่ยว่าหน้าตารุ่น RS ได้แบบนี้นะครับมีอยู่แล้วนะ พวก Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist System นะครับ LCAS มีประโยชน์พวกนี้เปิดใช้งานได้เวลาเดินทางไกล รถถ้ามัน stable ช่วงล่างดี เราใช้ตัวนี้เสริม มันก็จะคลายความเมื่อยล้าแล้วก็คลายเครียดนะครับ ขับรถไปก็พักผ่อนท่องเที่ยวคุยกันได้สำหรับ HR-V ก็ถือว่าในเจนนี้เนี่ยทำห้องโดยสารมากว้างนะครับ ไปวัดดูได้นะครับผมเอาเลเซอร์วัดดูแล้วกว้าง แล้วก็ยกแดชบอร์ดขึ้นมาสูงนี่นั่งหน้านั่งหลัง คนชอบคิดว่าแบบ HR-V รถผู้หญิง ผู้ชายนั่งให้ดู ปรับเบาะลงมา ก็นั่งได้แบบนี้นะครับ หัวหน้าครอบครัวก็ใช้ได้ไปกับ ครอบครัวลูกภรรยานะครับ นี่ ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังก็ เราเคยพารีวิวไปแล้วแหละเนาะ นี่ฮะ ขึ้นลงง่าย ฟลอร์รถ ไม่สูงนะครับ เพราะแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ข้างใน1 กิโลวัตต์ชั่วโมง นี่ฮะที่วางแขนนุ่มดี ทิ้งลงไปได้เลย วางแก้วอ่ะ นี่ แผ่นปิดกันความร้อนไอตัวเฉดตัวนี้เนี่ย พอปิดแล้วอ่ะ โอ้ยเอาห้องโดยสารมืดเหมือนกันนะ จะว่าไป ตอนเปิดมันก็จ้าๆแต่ผมเคยเทสในวันแดดจัดๆไปต่างจังหวัดมาแล้วนะครับ ให้แสงอ่ะมันไลท์ไปตามแขนอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนติดฟิล์ม60นะครับ แอร์เนี่ยมันจะไม่ฉ่ำหรอกนะครับเพราะว่ามันมีความร้อนเนาะ แต่ก็ถือว่ามันไม่ได้ร้อน เผาลงมานะครับถือว่า Honda ทำมาเกรดได้ดีเลยคือถ้าอยู่ในเมืองอย่างพวกยุโรปอะไรที่แดดเขาจ้าแต่ ความเข้มของตัว UV และ IR ไม่เยอะเนี่ย มันจะแบบ สบายนะครับในวันที่แดดจัดก็ใช้ฉากตัวนี้หน่อยนะฮะพอตกเย็นมาก็เอาออกชมวิวอะไรได้สัก 4 โมงเย็นเนี่ย เปิดได้แล้ว อันนี้ต้องใช้คำว่าเปิดเพราะตรงนี้มันต้องเป็นแผ่นเสียบมันไม่มีฉากให้เลื่อนเหมือนข้างหน้านะครับ ก็เสร็จแล้วก็อาจจะไปเก็บไว้ข้างหลัง ดูเยอะวุ่นวายไปหมด <laughs> เอาเก็บข้างหลังไอ้แผ่นกั้นของก็เป็นผ้าอีก ไว้ก่อนไม่เป็นไร นะฮะต้องไปดูว่า เขาทำยังไงกันนะครับลูกค้า ถ้าผมเห็นซื้อกันก็ซื้อไอ้ตัวนี้แหละ ซื้อตัวท็อปกัน นะทีแรกก็บอกว่าเอ้ยทำไมมันใช้ยากจัง พอเขาขายจริงแย่งจองตัวท็อปกัน นะแฟน Honda นี่ ต้องยอมครับเหนียวจริง นี่ต้องพลิกจริงเขาก็มีบอกนะว่าฝั่งไหน ไปเรียนมาใหม่ผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่มีแอร์หลังแล้วก็ ตอนนี้ทุกรุ่นแล้วนะช่องชาร์จ4จุดนะครับ ข้างหลังเป็น Type C 2 ข้างหน้า ก็เป็น Type C กับ Type A ตามคำเรียกร้อง แอร์หลังต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูรุ่น EL ครับ อ่ะพามาชมนะครับตัว EL นะรอบนี้ปรับมาค่อนข้างน่าใช้คุ้มเลยอ่ะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะสีใหม่เนี่ยไม่ได้เลือกได้แค่ตัวท็อปนะตัวรุ่น EL ก็เลือกได้เช่นกันนะครับตอนนั้นเราก็ลุ้นว่า EL Plus อาจจะมาเร็วสรุปไม่มานะครับ2 ปีก็มาพร้อม Minor Change แล้วก็เติมของมาเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยตัว E กับตัว EL กระจังหน้าจะเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ไอ้กระจังหน้าแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบ Honda Vezel อ่ะมันเฉพาะรุ่น EL คราวนี้ทั้ง EL และ E จะเป็นแบบนี้คือ สีของกระจังหน้าจะเหมือนตัว Key Color นะครับแล้วก็เลือกสี Two Tone ได้ด้วย ตัวนี้เนี่ยสีรถตัวอย่างนะครับ เป็นสีใหม่ทะเลทรายกากีเขาเนี่ยนะแล้วก็ดูง่ายๆ Two Tone เสาสีดำนะครับ ผมว่าตัวนี้สวยน่าใช้ขึ้นเพราะอะไร ผมเคยบอกไปแล้วตัว EL อ่ะหลังคาเป็นเหล็ก นะครับ มัน ไม่ต้องมาตอบคำถามนะยังไงมันก็ต้องมีวันเดือนเมษารุ่น RS เนี่ยคือยังไงมันก็ร้อนนะครับ ให้คุณจะ low E หรือเทียบเท่าฟิล์ม 60%มันไม่เหมือนติดฟิล์ม คุณก็ต้องไปติดฟิล์มอยู่ดีนะครับ มันก็จ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ค่อนข้างคุ้ม เพราะตอนนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้ว และจอตรงกลางนะครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบ wireless เช่นกัน ส่วน ADAS ก็คือ Honda Sensing เนี่ยระบบความปลอดภัยเขาให้มาเทียบเท่าครบอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างไม่มีก็พวก Cornering Light นะฮะนั้นมีตัวท็อป ตัวนี้มี Auto High Beam นะ แต่จะไม่เป็น Adaptive ซ้ายขวาเหมือนตัวท็อป ตัวท็อปเนี่ยมันมีกล้องอยู่ใช่ไหมฮะ มันจับถ้ามีรถสวนมา มัน dim ลงฝั่งขวา แล้วฝั่งซ้ายยกสูงเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีรถอยู่ข้างหน้าก็ลงเป็นไฟต่ำทั้งคู่เลย ก็ค่อนข้างเฟี้ยวตัวท็อป อันนี้กระจังหน้าก็ เบิกตัวนี้ไปใส่ตัวเก่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนชิ้นนี้เลย ตัวนี้เหลี่ยมกว่าเดิมนะตัวนี้รุ่นหน้าเหลี่ยมเนี่ย ล้อลายเดิมนะครับ เหมือนยางจะดีกว่าเดิมนะครับ เดิมเนี่ย EL ลงไปจะไม่ใช่ยางที่เป็น crossover นะครับ เป็นยางเก๋งเกรด Eco ธรรมดา เฮ้ย เปิดมานี่ดูดูดูมีจอมีกล้องด้วย Honda Lane Watch มีเหมือนเดิมนะครับ Lane Watch มีในตัวท็อป มีประโยชน์นะ เอาไว้ส่องเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเรามองขวา มอไซค์แทรกมา เราก็จะทับเขาได้นะครับ Honda Lane Watch มีในตัวท็อปและรุ่น EL นะครับ เป็นฉายภาพไปนู่นเลย นะฮะส่วนกล้องถอยเขามีอยู่แล้ว ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ ก็ใช้ได้ รถที่บ้านผมก็ไม่มีกล้องรอบคันนะ แต่ผมก็ไปติดเพิ่ม <laughs> นอกนั้นก็ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีตัว E มาโชว์นะครับ ก็โชว์ EL ไปเลย มีแอร์หลังให้ทุกรุ่นอยู่แล้วตอนนี้ ที่ตัวนี้บอกแล้วค่อนข้างน่าใช้ ค่อนข้างน่าใช้เลยรอบนี้เพราะได้เบาะปรับไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เปลี่ยนจอตรงกลางเหมือนกันเหมือนตัวท็อปด้วย นะครับแต่เรื่องของชุดไฟต่างๆมันเหมือนเดิมเห็นไหม ไม่ได้ปรับก็ขอนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้มันก็ยังขายไม่หมดขายไม่ดี <laughs> แต่ตัว RS ได้หมดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่เห็นวิ่งบนท้องถนนรุ่นนี้ก็ยังโอเคอยู่เลยครับ นะฮะล้อกับลายเดิม ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันว่าน่าใช้ไม่น่าใช้แค่ไหนสำหรับตัวใหม่ทั้งในเรื่องราคาเรื่องความคุ้มค่าในการลงทุนครับ มาพูดคุยสรุปฟันธงกันนะครับสำหรับ ปรับใหม่ Honda HR-V นะวันนี้ยังไม่ได้ลองขับเห็นของที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็รู้ว่าเขาจะขายเท่าไหร่ขายเท่าเดิมครับอย่างตัว Top RS เนี่ยจะขาย1.1 ล้านตัว EL ก็ขาย1.1 ล้านอาจจะมีเศษนะครับหลักหมื่นนะฮะแล้วก็ไปกดราคาตัวเริ่มต้นตัว E เนี่ยช่วงแนะนำเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขายต่ำกว่า 900,000 นะครับตรงนี้น่าสนใจนะฮะเขาเรียกว่า สู้ทุกตลาดถ้าวางราคาตัว E ตัวเริ่มต้นแบบนี้แล้วก็มีแอร์หลังแล้วนะฮะเครื่องแรงกว่าได้เครื่องเป็นเบนซินไฮบริด 1,500 นะฮะแบตเป็นลิเธียมไอออน1กิโลวัตต์ชั่วโมงด้วยนะครับก็ได้ทั้งในเรื่องของความแรงความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าได้ทั้งตลาดที่เป็นเหมือน B SUV แล้วก็ A SUV นะครับที่เป็นตัว S นะครับบางคนเรียกไซส์ S บางคนเรียกตลาด A นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับกับเรื่องของการตั้งราคาถ้าให้พูดถึงความน่าใช้มันอยู่ตรงไหนก็สำหรับ Honda HR-V ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์แรงประหยัดน้ำมันแล้วก็ setting ช่วงล่างถ้ายังเดิมอยู่นะครับก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับมีกันโคลงด้านหน้าด้านหลังเป็น torsion beam เขาเลยไม่ใส่กันโคลงมันก็โอเคมันก็พอนุ่มนะครับแต่โดยรวมถือว่าถ้าเทียบกับรถอื่นๆที่ Honda ขายนับจาก HR-V ลงไปเนี่ยมีเงินล้านเดียวนะครับดาว 3-4 แสนผ่อนได้เดือนแบบหมื่นกว่าบาท ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ทั่วไทยนะครับเป็นรถคันเดียวของบ้านได้นั่ง 4-5 คนนั่งได้นะครับหรือจะนั่งคนเดียวนั่งกับหมานั่งกับแฟนได้หมดเลยนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่ยังเป็นรถที่ซื้อได้อยู่แม้ว่าวันนี้เราอาจจะพูดแบบเหมือนอ้ำอึ้งเพราะว่ามันมีรถแบรนด์จีนนะที่ราคาแบบถูกกว่านี้แต่ของเต็มเลยนะฮะแทบจะขับเองแล้วมีกล้องรอบคันมีนู่นมีนั่นแต่มันก็คนละกลุ่มกันนะลูกค้า Honda ก็อยากจะซื้อแต่ Honda นะครับก็อยากบอกว่ามันมีหรือยังมีนั่นมีนี่ผมก็พาชมว่าเขามีอะไรนะครับเขาเติมอะไรมาให้ที่ได้ใช้ก็พวกนี้ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกนะครับแล้วก็ปรับมาแล้วไม่ต้องมาหาสายเสียบให้วุ่นวายก็คือการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับแต่พวกกล้องรอบคันแบบรถจีนเนี่ยเขายังไม่มีนะครับแต่นี่คือ เราไม่ได้พูดว่ารถญี่ปุ่นรถจีนนะครับแต่นี่คือรถ Honda นะครับแฟน Honda ก็ต้องซื้อรถ Honda ไหมนึกออกไหมฮะแฟนเขาค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ามันน่าใช้ก็คือเนี่ยเรื่องความแรงความประหยัดน้ำมันแล้วก็ setting ช่วงล่างของ HR-V ที่ออกต่างจังหวัดแล้วมันไม่โยนไม่โคลงนะครับถือว่าเป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งแล้วก็สุดท้ายมาถึงคำถามยอดฮิตนะครับรุ่น RS ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าหลังจากมาลองจับวันนี้นะครับ ก็ ของที่ได้มันแบบเหมือนสุดทางอ่ะก็คือได้ไฟหน้าแบบสเปคเมืองนอกนะครับมี cornering light นะปกติมันต้องรถนำเข้านะครับมันก็เฟี้ยวนะ คือมันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะต้องแบบเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมครับไฟเลี้ยวเวลามันกระพริบเนี่ยมันก็สว่างไม่เหมือน cornering light นะครับเราเข้าหมู่บ้านกลางคืน5 ทุ่มเที่ยงคืน มันไม่มีรถไม่มีใครอ่ะ เราอาจจะไม่รู้นะในหมู่บ้านอ่ะเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว แต่ถ้าเกิดมี cornering light คุณหมุนพวงมาลัยปุ๊บไฟมันยิงเข้าเป็นแบบกำแพงเป็นมุมฟุตบาทเลยนะ มีประโยชน์มากนะครับ ก็เป็นสเปคพวกญี่ปุ่นยุโรปเขาจะได้พวก cornering light กันนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือพวงมาลัย EPS มีมอเตอร์ VGR มาให้ มันก็ดีนะ กับเข้าเมืองแคบๆนะครับ lock to lock มันลดลงไปเยอะมาก ตอนวิ่งความเร็วต่ำนะครับ จะใช้รอบในการหมุนน้อยลงนะครับ จาก 2.7 เหลือ 2.4 ซ้ายถึงขวานะ เป็น lock to lock ก็มีมันก็เป็นสเปคเมืองนอกอะนะฮะ มันก็คือตัวท็อปนะครับ styling ตัวท็อปนะฮะ skirt รอบคันของตัวท็อปก็เป็นแบบนี้ ถ้าคุณรับกับ หลังคา panoramic นะครับ glass roof แบบนี้ได้นะถ้าคุณชอบมาลองนั่งแล้วนั่งรถเพื่อนที่ก่อน minor change ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ ไม่เห็นเหมือนผมบอกเลยอะไรเงี้ยถ้าคุณรับได้ก็โอเค ผมเป็นคนหัวร้อนง่ายนะผมก็จะไม่ชอบ ผมชอบตัว EL มากกว่า ถ้าคุณรับได้ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็styling ข้างในเขาก็ปรับอยู่ในราคาเท่าเดิมก็ถือว่า หน้าใหม่ท้ายใหม่ ปรับเยอะอยู่นะในราคาที่ไม่เพิ่มนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่ฟังแล้วนะครับอยากได้นะฮะเขาก็มีแคมเปญโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ถ้าจองวันนี้ไอตัวรุ่น E ตัวเริ่มต้นนะครับมันจะเป็นราคาพิเศษนะฮะ890,000เขาบอกจำนวนจำกัดถึงสิ้นปี แต่ถ้าเกิดลงทะเบียนจองไว้ แล้วก็วันที่เขาเปิดราคาคุณมาวางเงินจองจริง ๆ อีกเนี่ยจะได้บัตรน้ำมันเพิ่มอีก 5,000 บาทโอ้มีโปรแกรมเยอะแยะมากมายนะฮะ Honda Loyalty นะครับเป็นลูกค้าเก่า คนในครอบครัวที่เคยใช้ Honda นะดอกเบี้ยพิเศษแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเอารถมา turn กับเขา Honda Happy Trade In มี บัตรน้ำมันสูงสุด 30,000 บาท ก็เดี๋ยวรอฟังนะครับคำว่า Trade In แล้วเพิ่มมูลค่าให้แต่ไม่ได้ให้เป็นเงินนะครับ ให้เป็นบัตรน้ำมันสูงสุด 30,000 บาท ก็ถ้ารถคุณสภาพแย่อาจจะได้แค่หมื่นเดียว 20,000 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ติดไว้ก่อนเรื่องการทดลองขับนะแต่จริงๆมันก็ไม่มีนัยยะในการปรับนะครับ แต่เรื่องของ running change เนี่ยค่ายญี่ปุ่น เวลาเขาขายรถไปแล้วเขาก็จะทำตลอดอยู่แล้ว อย่างน้อยก็สเปคของบุชยางต่างๆนะฮะรวมถึงตัว compound ยางของซัพพลายเออร์นู่นนี่นั่น ถ้ามันเจอปัญหาอะไรมาแม้ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันเขาก็มีการปรับ ถ้ามีโอกาสได้ลองขับ เดี๋ยวเรามา รีวิว แล้วก็มาพูดคุยกันอีกทีนะครับเผื่อมีอะไรที่ผมมองข้ามไปไม่เคยเห็นนะฮะ อาจจะติเข้าไปไม่ชมเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวไปหาดูนะครับแฟนๆ Honda ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ